Smartphone Oppo รุ่นใหม่ ผ่านการรับรองจาก FCC แล้ว เผยให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Smartphone Oppo รุ่นใหม่ ผ่านการรับรองจาก FCC แล้ว เผยให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ล่าสุดได้มีข้อมูลว่า Smartphone Oppo รุ่นหนึ่งครับ ที่ยังไม่ได้เปิดตัว ได้มีรหัสโมเดลว่า ซี พี เอส สองหนึ่งแปดห้า ได้ผ่านการรับรองจาก FCC แล้วครับ โดยมีการออกแบบคล้ายกับ Smartphone รุ่น Narzo ยี่สิบ ของทาง Realme โดยมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง และมีกล้องหลัง สาม ตัวในโมดูลทรงสี่เหลี่ยมครับ ที่ด้านขวาของ Smartphone เป็นปุ่มปรับระดับเสียง และปุ่มเปิดปิด ส่วนด้านล่างมีพอร์ต ยู เอส บี พร้อมด้วยลำโพงคู่หลัก มีไมโครโฟน และช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลอีกด้วยครับ ตามรายงานจาก FCC ระบุว่า Smartphone ที่มีรหัส ซี พี เอส สองหนึ่งแปดห้า นี้รันด้วยระบบปฏิบัติการ Color โอ เอส เจ็ดจุดสอง ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบ วัตต์ครับ ส่วนสเปคที่เหลือเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ